ใครอยากมีรีสอร์ทส่วนตัวบ้างครับอยู่ติดแม่น้ำเลยเดี๋ยววันนี้ฮะมันมีโครงการหนึ่งผมจะพาทุกคนมาช่วยกันวางผังนะครับออกแบบรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศเนี่ยครับติดแม่น้ำนครชัยศรีเลยเดี๋ยวหน้าตาเป็นไงไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาช่วยกันวางผังว่าบ้านพักตากอากาศที่อยู่ติดกับแม่น้ำนครชัยศรีเนี่ยมันจะเริ่มวางผังยังไงแล้วบรรยากาศมันจะเป็นประมาณไหนนะครับอันดับแรกเนี่ยหลังจากที่เราไปดูที่ดินกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับที่ดินของเราเนี่ยมันหน้ากว้างประมาณสัก29 เมตรแล้วมันก็ลึกไปเลยครับไปจนติดแม่น้ำนครชัยศรีซึ่งขนาดแม่น้ำนครชัยศรีมันก็กว้างพอสมควรเลยพอมันมีที่ดินที่หน้ากว้างประมาณ 29 เมตรเนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศมันค่อนข้างดีเลยครับเมื่อเราสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเราไปดูทิศทางแดดลมเนี่ยปรากฏว่าไอ้ทิศทางที่มันเป็นวิวที่ดีสุดของไซต์ที่ติดแม่น้ำเนี่ยครับมันดันหันไปทางทิศตะวันตกตรงนี้ครับมันเป็นมุมที่แดดแรงพอสมควรเลยแต่เราทดไว้ก่อนครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาวิธีแก้ปัญหากันพอไปดูครับที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินที่แทรกอยู่ในสวนเลยครับข้างๆจะเป็นสวนมะพร้าวตรงนี้มันเหมือนเป็นบ่อเก่าอะฮะเป็นบ่อเหมือนบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาผมไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเป็นนาเป็นท้องร่องอะไรฮะยาวๆไปเลยลูกค้าเนี่ยครับเขาก็ถมที่ดินไปเรียบร้อยหมดแล้วถมขนานไปจนถึงแม่น้ำแล้วซึ่งตรงนี้ครับมันก็เป็นที่ป่าใช่ไหมฮะสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยครับมันจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่เวลาออกแบบเราก็ต้องยก step ของพื้นเนี่ยครับพวกสัตว์เนี่ยมันจะปีนขึ้นมาให้มันยากหน่อยฮะหรือว่าทำเป็นแบบคลีบออกมาเพื่อกันไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นมาหรือว่าปีนขึ้นมาได้พอเรามาเริ่มวางผังบ้านหลังนี้เราก็อย่าลืมว่าเป็นบ้านพักตากอากาศที่มันจะไม่ได้มาบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกช่องเปิดต่างๆมันก็ต้องเป็นช่องที่แข็งแรงพอสมควรวัสดุที่เลือกมาใช้เนี่ยมันก็ต้องเป็นวัสดุที่มีคุณภาพประมาณนึงอย่างพวกซอกหลืบของการเข้าบ้านการใช้กระจกในมุมต่างๆมุมอับต่างๆเนี่ยครับก็ต้องลดน้อยลงหรือว่าถ้ามีเนี่ยครับมันก็ต้องมีส่วนของการล็อกที่มันดีขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านเก่าๆบ้านทั่วๆไปนะฮะเขาใช้เป็นพวกเหล็กดัดในการกันขโมยได้แต่ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่พวกนี้เราต้องการเปิดมุมมองกว้างๆและอาจจะออกแบบพวกระแนงเนี่ยที่มันเปิดปิดพับๆๆได้เป็นบานเสียมหรือไม่เราก็ใส่เป็นพวกกระจกที่มันเป็นกระจกนิรภัยพวก temper ชุดล็อกที่มันมีมาตรฐานสูงๆหน่อยก็จะกันได้แต่ราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นมานะฮะเสร็จแล้วเนี่ยครับผมเนี่ยต้องการที่จะออกแบบบ้านหลังนี้ครับให้มันเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยคือตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยครับมันเห็นบ้านเนี่ยถูกแทรกอยู่กับธรรมชาติเลยแต่พอมันอยู่ไกลมากเนี่ยครับสัก70-80 เมตรเนี่ยเราก็ค่อยๆให้รถเนี่ยมันเข้าทางซ้ายแล้วก็มี drop off อยู่ตรงทางเข้าบ้านทางเข้าเนี่ยครับถูกแบ่งครึ่งระหว่าง 29 เมตรเนี่ยครับพอเวลารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยจะเห็นห้องนั่งเล่นก่อนแต่จะเข้าไม่ได้นะฮะจะมีต้นไม้ให้มองเห็นเป็นแบบวับๆแวมๆหน่อยฮะผ่านห้องนั่งเล่นเข้าไปถึงแม่น้ำให้ความรู้สึกค่อยๆ เข้าถึงพื้นที่ที่ติดริมน้ำและเสร็จแล้วเราก็ให้ drop ส่งคนแล้วก็ไปจอดรถได้เลยผนังตรงนี้ครับผมใช้เป็นผนังแนวตั้งเพื่อให้ทางเนี่ยมันค่อยๆบีบแล้วก็เป็น step เดินขึ้นไปทั้ง3 step ตรงหน้าบ้านลองสังเกตดีๆว่าผมจะทำทึบหมดเลยโดยที่จะมีสวนเนี่ยครับเว้าเข้าไปแทรกเอาไว้ต้อนรับให้มันรู้สึกสดชื่นหน่อยนะครับแต่จะมีผนังหินกั้นอยู่พอเวลาเราเปิดประตูครั้งแรกเนี่ยฮะช่องกระจกแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราจะมองเห็นแม่น้ำนครชัยศรีผ่านมุมมองตรงนี้ครับเข้าไปเลยเราสังเกตครับว่าบ้านเราเนี่ยจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยครับจะเป็นฝั่ง common โดยที่เดินเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยครับเราจะเจอห้องครัวก่อนเลยจะถูกแบ่งแยกกันระหว่างห้องทานข้าวห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นตรงนี้มันจะเป็นส่วนเชื่อมต่อกันเลยเราสังเกตครับมันจะเป็นตัว L เล็กๆนะฮะเป็นห้องครัว ขึ้นไปเป็นห้องทานข้าวแล้วก็ห้องนั่งเล่นมุมมองทางด้านขวาเนี่ยครับมันเป็นมุมมองที่ดีที่สุดของโครงการติดแม่น้ำนครชัยศรีเลยเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันมีบ้านอยู่หลังนึงบ้านหลังนี้มันจะบดบังทัศนียภาพของเราพอสมควรเลยแต่ฝั่งขวาของเราเนี่ยครับมันดันเป็นฝั่งที่แดดส่องที่สุดเราก็เลยต้องเว้าขอดเข้ามาฮะแล้วก็ยื่นหลังคาออกไปหน่อยเพื่อให้มันเปิดมุมมองได้กว้างกว่าแล้วเราก็เลือกเอาผนังของห้องนอนในฝั่งข้างขวาเนี่ยมาบังไว้เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของห้องนั่งเล่นกันก่อนนะครับผมก็เตรียมเป็นตัวที่แบบชิดผนังที่สุดเลยเวลาเรานั่งเล่นมุมเนี้ยครับเราสามารถเปิดขอดทั้งสองฝั่งเลยฝั่งแม่น้ำแล้วก็มี drop ลงไปนั่งปิ้งหมูกระทะได้หรือว่าจัดปาร์ตี้สังสรรค์ได้ก็เดินลงสวนไปได้แต่ส่วนฝั่งข้างในที่ดินของเราเนี่ยครับเราก็เปิดเป็นระเบียงที่ไม่สามารถขึ้นจากทางนี้ได้แต่เอาไว้ให้ลม flow ได้เวลาเราเปิดหน้าต่างเปิดประตูเนี่ยครับลมก็จะผ่านตรงนี้ได้อย่างดีเลยฮะเสร็จแล้วเนี่ยครับตัวส่วนของครัวทำอาหารถ้าทำหนักๆเนี่ยเราก็สามารถเปิดให้ออกระบายทางระเบียงนี้ได้ตัวครัวเนี่ยครับมันก็จะมี island เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยโดยที่จะมีเป็นเก้าอี้สูงเนี่ยครับนั่งแล้วก็กินได้เป็นบาร์เล็กๆนะฮะแล้วก็ล้างจานอยู่บน island เลยนะครับฝั่งติดผนังก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็มีตู้เย็นมีชั้นวางของอ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวส่วนของทางเข้าเนี่ยที่ติดกับผนังห้องครัวจะมีล็อกอยู่เล็กๆเนี่ยครับผมจะเอาไว้เก็บรองเท้าไม้กวาดเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นเครื่องใช้ในบ้านเป็นสัดส่วนไปถัดมาครับพอเวลาเดินออกไปนอกระเบียงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะเป็นระเบียงที่กว้างพอสมควรเลยเปิดมุมมองขนานกับแม่น้ำเลยครับแล้วก็ลงมาที่ตัวยูที่ลงไปปิ้งหมูกระทะได้เราก็ทำ step ที่สามารถต่อลงแม่น้ำได้เลยจะวางศาลาจัดสวนได้หมดเลยจะเห็นว่า landscape ต้นไม้เนี่ยสลับฟันปลายึกยักยึกยักไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเวลาแดดเนี่ยมาส่องมาจากทางทิศที่มุมดีที่สุดเนี่ยมันจะได้ไม่แยงตามากนะวันอากาศดีๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะนั่งได้สบายเลยพอถัดมาครับเราเดินจากห้องนั่งเล่นเลี้ยวขวาไปจะเป็น2ห้องนอนที่เป็น very master bedroom เลยทางเดินของเราเนี่ยจะเป็นทางเดินที่มีกระจกขนานกับข้างนอกเลยจะออกแบบให้เป็นกระจก fix บานติดตายเลยครับโดยที่จะมีระแนงที่เป็นบานพับเหมือนบานเฟียมเนี่ยครับล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งเพราะอะไรฮะเวลาที่เราไม่อยู่เนี่ยเราสามารถล็อกตรงนี้ได้แต่เวลาเรามาเนี่ยฮะเราสามารถเปิดชิดออกมาได้เลยนะครับพอเดินเข้ามาเนี่ยครับนอนแรกมันจะเป็นห้องนอนที่เปิดเป็น bay window ครับลองสังเกตว่ามันจะมีผนังของห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยครับที่กั้นความเป็นส่วนตัวเฉยๆแต่มันสามารถมองมุมมองของแม่น้ำได้เลยนึกภาพว่าตอนเช้าๆตื่นมาเนี่ยครับเราสามารถเปิดม่านเปิดกระจกแล้วก็มองเห็นแม่น้ำนครชัยศรีได้เลยนะครับด้านหลังของเตียงนอนเนี่ยครับก็จะมีห้องอาบน้ำมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็อ่างอาบน้ำครับที่มองขนานกับแม่น้ำพอเวลาเรามานอนในห้องเนี่ยครับมันก็จะได้ความรู้สึกที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยนะครับแต่ตรงนี้ฮะอย่าลืมว่าบ้านของเราเนี่ยมันยกเป็น step ขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยครับต้องมีเป็นเมตรหนึ่งไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันปีนขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำเป็นคลีบออกไปเพื่อให้เขาเนี่ยปีนขึ้นมาไม่ได้ถ้าเราทำเป็นผนังเนี่ยเขาอาจจะปีนขึ้นมาได้พอเสร็จแล้วนะครับเรามาห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับผมต้องการเปิดให้มุมมองมากที่สุดเหมือนกันโดยที่เอาผนังของห้องเนี่ยครับมากั้นความเป็นส่วนตัวแล้วมีสวนแทรกไว้อยู่ระหว่าง2ห้องนี้เลยห้องตรงกลางเนี่ยจะมีสวนแล้วก็มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งส่วนห้องนี้นะครับเขาก็จะมีห้องอาบน้ำที่เป็นห้องส่วนตัวเหมือนกันคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เลยครับแต่ปลายเท้าเนี่ยเขาจะหันไปทางแม่น้ำลองสังเกตนะครับว่าเวลาบ้านที่มันเป็นบ้านพักตากอากาศแบบนี้ครับเขาก็จะมาทำกิจกรรมอาจจะมาปั่นจักรยานพักผ่อนปิ้งหมูกระทะทำบาร์บีคิวมันก็อาจจะมีกิจกรรมเราอาจจะมีห้องเก็บของเล็กๆเนี่ยครับที่อยู่ตรงที่จอดรถผมก็เตรียมห้องเก็บของไว้เก็บจักรยานของอุปกรณ์ลูกต่างๆให้เอาไว้ในห้องนี้ให้เป็นส่วนตัวเลยถัดมาที่ซ้ายสุดครับก็ทำเป็นตัว service พวกถังเก็บน้ำปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะที่จะมี ติดกันอ๋อลืมบอกไปฮะว่าตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยครับพอเวลาเราอยู่โซนเนี้ยถ้าเราเดินเข้าห้องน้ำฝั่งห้องนอนก็อาจจะไกลและอาจจะไม่เหมาะสมเวลาเพื่อนมาเราก็ไม่อยากให้เขาเข้ามาในห้องนอนเวลาเราอยู่เราก็เลยออกแบบเป็นห้องน้ำที่ไม่มี shower อาบน้ำเนี่ยอยู่ติดกับห้องนั่งเล่นเลยเวลาใช้เนี่ยก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยด้านนอกเนี่ยครับพอเวลาเราทำกิจกรรมปิ้งบาร์บีคิวจัดปาร์ตี้เราก็อาจจะต้องมีล้างมือมีใช้น้ำนิดๆหน่อยๆตรงนี้ครับผมก็เตรียม sink ล้างจานเล็กๆเนี่ยครับไว้ติดกับตัวรั้วเลยแล้วก็ผนังตรงฝั่งบ้านปลูกเป็นธรรมชาติเลยเป็นผนังทึบขึ้นมาแล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเพื่อให้เปิดมุมมองด้านขวาเนี่ยได้เต็มๆเลยฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับพอเวลาเรามองทางฝั่งด้านหน้าของบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าหลังคาของห้องนอนเนี่ยผมทำเป็นเฉียงๆหน่อยเพราะว่าทิศเนี่ยครับเป็นทิศที่แดดเนี่ยส่องมาแรงที่สุดเรายื่นหลังคาเนี่ยให้ยาวที่สุดเท่าที่มุมมองมันจะเปิดได้นะฝ้าตัวนี้ฮะถ้าสมมติมันเป็นฝ้าเรียบๆใช่ไหมครับเวลาเรานอนมันก็จะรู้สึกเหมือนห้องธรรมดาผมก็เลยทำเป็นฝ้าเฉียงแล้วก็ให้มันเปิดที่ปลายเท้าเนี่ยครับให้มันเปิดมุมมองให้ได้กว้างที่สุดนะครับแล้วก็ยื่นสามเหลี่ยมที่เป็นตัวชายคานะฮะออกไปให้ได้มากที่สุดบรรยากาศภาพรวมของบ้านมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้ครับมันก็ถูกออกแบบแทรกด้วยธรรมชาติทั้งหมดเลยให้มันเหมือนว่าเรามาพักรีสอร์ทส่วนตัวเนี่ยฮะในวันหยุดบ้านหลังนี้ครับมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวในแต่ละส่วนด้วยนะครับจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้มาสังสรรค์หรือว่าจะมาพักเป็น long weekend สุดสัปดาห์ก็ทำได้แล้วอย่าลืมครับว่าลูกค้าเนี่ยมีที่อยู่ที่นครชัยศรีซึ่งมันใกล้กับกรุงเทพนิดเดียวเองสามารถขับไปได้ทุกๆ สัปดาห์เลยมันก็จะมีบรรยากาศที่มีกิจกรรมครอบครัวแบบนี้ทุกๆวันเลยเดี๋ยวมาดูครับว่าภาพรวมของบ้านหลังนี้ครับพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองมาปรับใส่ให้มันสวยมากกว่านี้ขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบสำหรับบ้านหลังนี้นะครับที่ออกแบบให้เหมือนรีสอร์ทพักตากอากาศใกล้ๆกรุงเทพติดแม่น้ำนครชัยศรีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบ้านหลังนี้ที่ถูกสร้างออกมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ